สวัสดีครับผมตะโมโนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อยู่กับผมในเกม A3 นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำเทคนิคนะครับการหาแร่แล้วก็หาเงินยาวๆนะครับกับเกม A3 นั่นเองนะครับแต่ว่าเทคนิคนะครับการฟาร์มแร่เนี่ยเราจะทำยังไงเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะหาเงินกับเกมนี้นะครับบอกเลยว่าการจะหาแร่ได้นะครับก็คือเจ้าแร่อินเทียนนั่นเองนะครับ เจ้าแร่ตัวนี้นะครับนี่ครับตัวนี้นะครับเราจะหาได้ก็ต่อเมื่อเราเลเวล190 ขึ้นไปนะครับทีนี้เราไปดูในส่วนที่เราจะเข้านะครับก็จะอยู่ในส่วนของผจญภัยพิเศษนะครับ สำหรับแร่ตัวนี้นะครับถ้าเกิดเราจะเข้านะครับถ้าเกิดเป็น tier 3เนี่ย เลเวล190นะครับสามารถเข้าได้แต่ว่า ในส่วนของแร่จะได้น้อยนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามานะครับใน tier 3นะครับก็เป็น tier นี้นะครับจะไม่สามารถที่จะโจมตีผู้เล่นได้นะครับนี่นะครับเราไปอยู่แบบนี้ได้ครับเราไม่โดนโจมตีแน่นอนนะครับเพราะว่าตรงนี้จะเป็นการปลอดการต่อสู้นะครับแต่ว่าในส่วนของแร่นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูสำหรับวันนี้นะครับผมยังไม่ได้เก็บแร่เลยนะครับโดยใน1วันนะครับเขาจะให้เราเก็บได้สูงสุดแค่ 100,000 เท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดเราจะเก็บตรงนี้นะครับบอกเลยว่า1วันไม่ถึง 100,000 แน่นอนนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับสำหรับการได้แร่นะครับก็จะมีในเรื่องของขนนกนะครับสำหรับขนนกนะครับตรงนี้นะครับ ก็จะมีส่วนสำคัญยิ่งระดับของขนนกนะครับถ้าเราเติมเข้าไปนะครับ ระดับยิ่งสูงขึ้นเวลาที่เรากำจัด monster ได้นะครับจำนวนแร่ก็จะได้เยอะขึ้นไปด้วยนะครับ มาดูกันก่อนนะครับ ว่าผมจะได้แร่ดูสิครับว่าประมาณเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวดูครับตอนนี้แร่ยังไม่ตกนะครับอันนี้เป็น tier 3นะครับเดี๋ยวจะไปบอกเทคนิคการฟาร์มแร่แบบยาวๆเพราะว่าถ้าเกิดเป็น tier 2เนี่ยมันจะโจมตีกันได้นะครับ นี่นะครับ ยังไม่เจอนะครับโอเคเดี๋ยวไปวิ่งหาสถานที่ตรงอื่นก่อนนะครับตรงนี้รู้สึกว่าคนจะเยอะนะครับ ขอตรงนี้แล้วกันครับไม่ค่อยมีคนนะครับเอาตรงนี้แล้วกันนะครับ ดูนะครับว่า ตอนนี้ผมเดี๋ยวผมเติมปีกให้ก็ได้นะครับผมเติมปีกไปสัก นี่นะครับให้อยู่สัก 2,000 นะครับ นี่นะครับ 2,000 นะครับ นี่ครับได้4ครับได้มาเพิ่งได้มา4ก้อนนะครับนี่นะครับดูนะครับ กว่าจะได้นะครับกว่าจะได้แต่ละเม็ดนะครับรู้สึกว่าใช้เวลานานมากนะครับกับการที่จะเก็บตรงนี้นะครับนี่ครับ ใช้เวลานานมากจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะหาแร่นะครับกับเกม A3 เนี่ยผมแนะนำว่าพยายามเก็บเลเวลให้ได้200ก่อนนะครับสำหรับ190เนี่ยอย่าพึ่งนะครับเห็นไหมครับเมื่อกี้ได้มาอีก3เป็น7เองนะครับทีนี้ผมจะออกนะครับเพราะว่ามันได้น้อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ tier 2กันบ้างนะครับแต่ว่า tier 1ไม่ต้องพูดถึงนะครับผมก็เข้าไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะมีเรื่องของกิลเข้าไปด้วยนะครับในการยึดครองนะครับก็จะเข้าที่ tier 2เลยนะครับแต่ว่าปัญหาคือ tier 2นะครับจะมีการฆ่ากันได้นั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาใน tier 2แล้วนะครับสำหรับ tier 2ก็คือนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าแร่เมื่อกี้นะครับได้ครั้งละ 4 นะครับ ครั้งละ 4 ครั้งละ 3 นะครับ เดี๋ยวว่ามาดูตรงนี้นะครับว่าผมจะได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวหาจุดตีก่อนนะครับ เอาตรงนี้ก็ได้ครับ ตรงนี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวมาดูว่าเมื่อกี้ครั้งละ 3 ครั้งละ 4 นะครับ ดูนะครับ นี่ครับ 68 51 นะครับ คือต่างกันเยอะมากนะครับสำหรับการเก็บแร่นะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าไม่ต้องไปรีบเก็บตอนเลเวล 190 นะครับ ให้เก็บพยายามเก็บเลเวลให้ 200 แล้วเข้ามาที่ tier 2นะครับ แต่ว่าปัญหาก็คือถ้าเกิดใครจะเล่น tier 2เนี่ย ถ้าเกิดไม่รู้จักวิธีการตั้งค่าตัวละครนะครับ ตัวละครเราอาจจะวิ่งมั่วหรือว่าอาจจะโดนคนอื่นฆ่าได้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูวิธีการตั้งค่ากันเลยนะครับสำหรับในส่วนแรกนะครับที่เราจะหาเงินหรือว่าหาแร่นะครับ ที่จะไปแลกเป็นเงินเนี่ย ผมแนะนำเลยนะครับ สิ่งที่สำคัญอันดับแรกเลยนะครับ ก็คือ Soul Linker ของเรานะครับ เพราะว่า Soul Linker นะครับมีส่วนสำคัญและจำเป็นมากๆ โดยที่เราจะต้องเลือก Soul Linker ให้เหมาะสมกับตัวเรานะครับ ถ้าให้ผมแนะนำนะครับ ผมแนะนำให้ Soul Linker ที่มี buff นะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับของผมก็จะมี buff ที่ใช้อัตโนมัตินะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเพิ่มพลังโจมตี ก็จะทำให้ตัวละครของผมเนี่ยโจมตีได้แรงขึ้นนะครับ หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวก็ได้ตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเพิ่มพลังโจมตีเหมือนกันนะครับ ถ้าสังเกตว่า skill ด้านบนนะครับเนี่ยครับ skill ด้านบนมันจะมี2 skill นะครับ skill ด้านบนจะเป็น skill ที่ Soul Linker เขาจะใช้อัตโนมัตินะครับ แต่ว่า skill ด้านล่างนะครับ ก็จะต้องกดใช้นะครับ แต่ว่ามันก็จะมี item ที่จะช่วยให้ใช้ skill ด้านล่างด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าอะไร แต่ว่าอันดับแรกเลยนะครับ ก็คือให้พยายามหา Soul Linker ที่ดีนะครับ อัพของหาของสวมใส่ให้นะครับ แล้วก็พยายามอัพเลเวลให้พยายามให้สูงที่สุดนะครับ แล้วเอาไปร่วมกับเรามันจะเกิดประโยชน์มากนะครับ ในการที่จะฟาร์มแร่นะครับ ในส่วนแรกนะครับก็คือ Soul Linker นั่นเองนะครับ ในส่วนต่อมานะครับก็คือการหาจุดที่จะฟาร์มนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ ตอนนี้วิ่งชนกับคนอื่นเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับโดนแล้วครับ ก็นี่ครับมีโอกาสที่เราจะเจอคนอื่นแบบนี้นะครับ แต่ว่านี่ครับเขาก็นอนไปนะครับ ถ้าเกิดเราแข็งแกร่งนะครับ เราก็จะยืนอยู่ได้นะครับ ต่อให้คนอื่นวิ่งเข้ามา แต่ว่าถ้าเกิดตัวเราเนี่ยไม่เก่งนะครับ มันก็มีโอกาสที่จะนอน แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่เก่งจริงๆพลังโจมตีที่จะเข้ามาในส่วนของ tier 2ได้เนี่ยคือต้อง 7 ล้านนะครับ ถ้า 7 ล้านนะครับ มันเป็นค่าพลังต้นๆที่เข้ามาได้ใช่ไหมครับ แต่ว่าคนในเนี้ยอาจจะมีพลังที่เยอะกว่านี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครเข้ามาตอนที่พลัง 7 ล้านพอดีเนี่ย ก็อาจจะต้องใช้เทคนิคการหาพื้นที่นะครับอ่ะเดี๋ยวเทคนิคต่อไปก็คือการหาพื้นที่นะครับ ก็คือการหาจุดที่จะฟาร์ม monster นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ สำหรับการหาจุดที่จะฟาร์ม monster นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าเราจะเลือกยังไงดีนะครับ ก็ให้เราเลือกในจุดที่ ให้เราสังเกตดูนะครับว่าไม่มีคนอื่นอยู่รอบๆ แล้วก็มีในส่วนของ monster เนี่ยค่อนข้างกระจุกนะครับ แบบนี้นะครับ มันก็จะทำให้เราสามารถโจมตีได้ง่ายนะครับ แล้วก็เก็บหาแร่เนี่ยได้เร็ว แต่ทีนี้เรามาสังเกตนะครับว่าอย่างตัวของผมเนี่ยเพื่อนๆจะเห็น เส้นสีเหลืองนะครับ เป็นวงกลมเห็นไหมครับ เส้นสีกลมตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือในส่วนของอาณาเขตนะครับ ถ้าเกิดเรานะครับ สร้างอาณาเขตของเรา เราก็จะไม่ไปวิ่งหาคนอื่นนะครับ มันก็จะทำให้เรามีโอกาสตายน้อยลงนะครับ การสร้างอาณาเขตทำยังไงนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราต้องไปหาจุดที่เราจะฟาร์มนะครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับนี่ตรงนี้นะครับ มีคนนะครับอยู่ด้านข้างนะครับ มีคนครับ เราก็ หาเลือกข้างๆเขาก็ได้นะครับ ถ้าเกิดมันมี monster ชุกชุมนะครับนี่ครับ จะสังเกตเห็นเส้นสีเหลืองนะครับ วิธีการตั้งค่านะครับ ก็คือให้กดเข้าไปที่ในส่วนของการตั้งค่านะครับ รูปฟันเฟืองนะครับ เมื่อเรากดเข้ามานะครับ ให้เราไปที่ในส่วนของการต่อสู้นะครับ ต่อสู้ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะเห็นระยะเคลื่อนที่ขณะต่อสู้อัตโนมัตินะครับ ตรงนี้จะเป็นกำหนดได้ว่าเราจะต่อสู้ในขอบเขตระยะไหนนะครับ ถ้าเราเอากว้างนะครับ นี่เอา 57 เมตรเลยนะครับ นี่ครับ มันก็จะกว้างมากนะครับ เราจะวิ่งไปแบบไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าถ้าเรากำหนดจุดนะครับ เรากำหนดจุดว่าเนี่ยเราจะฟาร์มแค่ในส่วนนี้นะครับ เอาแค่ 15 เมตรพอนะครับ ห้ามมีใครมารบกวนนะครับ ประมาณนี้นะครับ มันก็เห็นไหมครับ เส้นสีเหลืองก็จะอยู่ในอาณาเขตของเรานะครับ แต่ว่าทีนี้มันก็จะมีปัญหาบางครั้งนะครับ ก็คือเวลาที่เราวิ่งไปโจมตี monster บางทีมันจะออกไปนอกเขตแบบนี้นะครับ มันก็มีโอกาสที่จะถ้าเกิด monster ยังไม่ตายเนี่ย มันก็มีโอกาสที่เราจะไปโจมตีผู้เล่นอื่น แล้วโดนเขาฆ่านะครับ เพราะฉะนั้นวิธีแก้นะครับ เมื่อตั้งอาณาเขตเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เข้าไปที่ตั้งค่าเหมือนเดิม โดยทีนี้นะครับก็ที่ต่อสู้นี่นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่า ในแถวที่2นะครับ บังคับกลับทันทีเมื่อออกจากระยะเคลื่อนที่ต่อสู้อัตโนมัติ ตรงนี้ให้ติ๊กถูกเลยนะครับ ติ๊กเปิดเลยนะครับ เมื่อเราติ๊กแบบนี้นะครับ ตัวละครของเราเมื่อวิ่งไปจนถึงเส้นสีเหลืองนะครับ แล้วออกไปนิดเดียวนะครับ มันจะวิ่งกลับเลยนะครับ มันจะไม่ไปโจมตีผู้เล่นคนอื่นนะครับ มันก็จะลดการที่เราจะไปโดนผู้เล่นคนอื่นฆ่าได้นะครับ แล้ววิธีนี้นะครับ จะทำให้เราฟาร์มได้แบบยาวๆทั้งคืนนะครับ เพราะว่าโดยปกติของผมนะครับ ผมก็ใช้วิธีนี้นะครับ คือเราไม่ไปรบกวนผู้เล่นคนอื่นนะครับ เขาก็จะไม่มากวนเราเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันก็อาจจะมีบางทีที่ คนเขาอยากแย่งที่เรานะครับ เขามาตีก็มีเหมือนกันนะครับ มันก็เลี่ยงไม่ได้ แต่ว่าอย่างน้อยๆนะครับ ให้ จำกัดอาณาเขตของตัวเองนะครับ แล้วก็ให้ตีอยู่ในแค่อาณาเขตของตัวเองก็พอไม่ต้องไปยุ่งกับคนอื่นนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิด สมมุติว่าเราตีเขาตายนะครับ หรือไม่บางทีเขาก็ตีเราตายนะครับ เขาก็มาแก้แค้นแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็พยายามอยู่ในเขตของตัวเอง ทีนี้นะครับในส่วนของการใช้ skill ของโซลิงเกอร์นะครับโซลิงเกอร์เนี่ยจะใช้ skill อัตโนมัตินะครับ อย่าง ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับ จะเห็นว่าตัวของผมเนี่ยเป็นสีแดงนั่นคือโซลิงเกอร์ใช้ skill buff นะครับ การโจมตีให้กับผมให้โจมตีแรงขึ้นนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดจะให้ใช้ skill ตัวนี้นะครับนี่ครับ skill ตัวนี้ของโซลิงเกอร์นะครับจะเป็นการใช้ skill อัตโนมัติ จะต้องใช้ item นะครับ แต่ว่าตัวนี้ถ้าเกิดไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ให้ใช้แบบที่ผมบอกนะครับ ก็คือแค่จำกัดแค่นั้นก็พอ แต่ว่าถ้าเกิดมีก็ดีนะครับ ก็คือเจ้า skill เจ้า item ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมหาให้ดูครับ ตัวนี้นะครับนี่ครับ จะเป็นการฟื้นคืนชีพให้กับโซลิงเกอร์อัตโนมัตินะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ซื้อน้ำยาจิตต่อสู้ให้กับโซลิงเกอร์ น้ำยาจิตต่อสู้ก็คือเป็นน้ำยาที่จะทำให้โซลิงเกอร์นะครับ ใช้ skill นั่นเองนะครับ ก็จะซื้อให้เราอัตโนมัติเหมือนกันนะครับ เมื่อเรากดใช้นะครับผมจะกดใช้ให้ดูนะครับ เจ้าอยู่ไหนเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวหาก่อนนะครับ ก็จะกดใช้ให้ดู เดี๋ยวจะไปดูการตั้งค่าด้วยนะครับ เผื่อใครมีนะครับ ก็ตัวนี้นะครับจะคืนชีพโซลิงเกอร์อัตโนมัตินะครับ กดใช้ครับ นี่ครับกดใช้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ เข้าไปที่ตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นก็ไปในส่วนของฟังก์ชันอำนวยความสะดวกนะครับ เราก็จะเห็นในส่วนของจัดการโซลิงเกอร์นะครับ ตรงนี้ครับเราก็ติ๊กถูกครับ โซลิงเกอร์เรามี 3 ตัวนะครับ แต่ว่าเราต้องการให้ฟื้นคืนชีพแค่ตัวเดียวนะครับ อย่างผมนะครับ ผมก็ติ๊กถูกแค่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ มันก็จะฟื้นคืนชีพให้ตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้มันเก่งสุดไงครับ ถ้าเกิดไปฟื้นทั้ง 3 ตัวกว่า มันจะฟื้นคืนมาครบเจ้าตัวที่ผมต้องการเนี่ย มันก็เสียเวลา ผมก็ติ๊กแค่ตัวนี้ก็พอครับ แล้วก็นี่ครับติ๊กใช้คืนชีพฟรีนะครับ ในส่วนนี้นะครับ แล้วก็จะสามารถซื้อน้ำยาจิตได้ด้วยนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ นี่ครับ เราก็กำหนดไว้ได้เลยครับว่าให้ซื้อน้ำยาจิตเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ก็สามารถตั้งค่าการซื้อน้ำยาได้ด้วยนะครับ ก็เป็นเทคนิคนะครับ วิธีการที่ผมใช้ในการเก็บแร่ตัวนี้มานะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดเรานะครับหาแร่ได้ครบนะครับ วันละ 100,000 100,000 น่ะแต่ว่าจากที่ผมทำมาผมก็วันละ 100,000 ทุกวันนะครับ สามารถเก็บได้จาก tier 2นี่แหละ ก็ไม่ต้องเก็บจนถึง 1 วันนะครับ จริงๆไม่ถึง 24 ชั่วโมงด้วยซ้ำก็ส่วนมากผมจะชอบฟาร์มตอนเย็นๆเนี่ยแหละครับ เพราะว่าในช่วงที่เขารีใหม่เนี่ยคนจะเริ่มเข้าเยอะแล้วจะหาพื้นที่กันเยอะนะครับ ก็จะฟาร์มช่วงเย็นๆ ก็ปล่อยยาวๆไปนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคของผมที่ผมทำอยู่นะครับ ถ้าใครอยากจะหาแร่นะครับ แบบเรียกได้ว่าอาจจะคิดว่าตัวเองค่าพลังน้อยนะครับ กลัวคนอื่นฆ่าก็ลองใช้เทคนิคนี้ไปดูนะครับ แต่ว่าบอกเลยว่าสิ่งสำคัญนะครับ คือไม่ต้องไปโจมตีใครนะครับ เพราะว่าบางทีเขาจำเราได้นะครับ เขาก็มาตาม เก็บเราคืนนะครับ มันก็ทำให้เราไม่ได้ฟาร์มแร่สู้เก็บแบบเนี้ยไปเรื่อยๆนะครับ ถึงอาณาเขตไม่กว้าง แต่ว่า monster มันก็เกิดตลอด มันก็จะทำให้เราได้แร่ไปแลกเป็นเหรียญเพื่อไปแลกเป็นเงินนั่นเองครับ ครับ ก็ขอจบประมาณเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเทคนิคก็เพื่อนๆลองเอาไปปรับใช้กับตัวเองแล้วกันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะครับ สวัสดีครับ